ในฤดูใบไม้ร่วงปี 1924 เคอร์ติส เวล หมอเพียงคนเดียวในเมืองท่าโนมในอลาสก้าได้มีการแจ้งว่าการรักษาโรคคอตีบนั้นมีน้อยเกินไป ซึ่งโรคนี้อันตรายมากและมีโอกาสที่จะแพร่กระจายได้ง่ายในสมัยนั้น ดร.เวลสั่งวัคซีนเอาไว้ และหวังว่าจะได้รับมันก่อนฤดูหนาว เพราะเมืองจะถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งเป็นเวลานานถึง 8 เดือน แต่เรือก็ไม่สามารถมาได้ทันเวลาทำให้เมืองนี้ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากรอจนถึงฤดูใบไม้ผลิ แม้ไม่มีสัญญาณการระบาดในโนม แต่ดร.เวลส์ก็ยังระแวงอยู่เพราะเหตุผลบางอย่าง ในเดือนธันวาคม เขารักษาเด็กหลายคนที่มีอาการเจ็บคอ และแม้ว่าเขาจะตัดความเป็นไปได้เรื่องโรคคอตีบออกไป แต่ความระแวงของเขาก็ยังคงเพิ่มมากขึ้นในแต่ละวัน จนในที่สุดในเดือนมกราคมปี 1925 กลับกลายเป็นว่าความระแวงของเขาถูกต้อง เขาได้วินิจฉัยผู้ป่วยโรคคอตีบรายแรก โนมเป็นที่อยู่อาศัยของคนประมาณ 2,000 คน แต่มีมากกว่า 10,000 คนที่อาศัยอยู่รอบๆพื้นที่นั้น ซึ่งเสี่ยงต่อการป่วยกันทั้งหมด ดร.เวลส์ได้ทำให้แน่ใจว่าสถานการณ์ไปถึงหูของทุกคนที่มีอำนาจในการช่วยเหลือ และได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการภาวะฉุกเฉินพร้อมกับล็อกดาวน์เมืองทั้งเมือง ยามากกว่า 1 ล้านหน่วย ซึ่งเพียงพอต่อการแพร่ระบาดถูกส่งไปทั่วประเทศและไปยังอลาสก้า แต่ความท้าทายที่แท้จริงก็คือการส่งไปยังโนม เพราะถ้าเรือถูกแช่แข็ง รางรถไฟก็สิ้นสุดแค่ที่เมืองนีนาน่าซึ่งห่างออกไป 1,085 กิโลเมตร และเครื่องบินก็ไม่สามารถบินในอุณหภูมิสุดเลวร้ายที่มีสภาพใกล้เหมือนแคว้นอาร์กติกได้ ด้วยเหตุนี้หลังจากหารือกันอย่างรวบรัด วิธีเดียวที่จะแก้ปัญหาได้ก็คือสุนัขลากเลื่อน พวกมันและคนขับที่เรียกว่ามัชเชอร์เป็นความภาคภูมิใจของอลาสก้าและยังเป็นผู้ขนส่งหลักในการส่งจดหมายเพราะไม่มีการขนส่งใดๆสามารถสัญจรไปมาในพื้นที่ได้สำหรับการเดินทางเพื่อความอยู่รอดในปี 1925 มีเพียงมัชเชอร์ระดับสูงเท่านั้นที่จะถูกเลือก ดร.เวลส์ได้คำนวณว่าเซรั่มจะอยู่ได้ไม่เกิน 6 วันในเส้นทางที่มีสภาพอากาศเลวร้าย ไม่เช่นนั้นเซรั่มจะใช้การไม่ได้ ดังนั้นสุนัขจะต้องเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ มัชเชอร์ที่ดีที่สุดคือเลออนฮาร์ด เซปปาล่ากับสุนัขนำทางของเขา ซึ่งเป็นพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้ที่มีชื่อว่า togo พวกเขาทำงานอยู่ในโนมและได้กลายเป็นตำนานของท้องถิ่นในการเป็นทีมที่เร็วและแข็งแกร่งที่สุด ยารักษาถูกขนส่งโดยรถไฟไปยังนีนาน่าและถูกรับโดยสุนัขจาก2ทีมในการส่งต่อยา ทีมหนึ่งรับยาที่มีค่าโดยเดินทางเริ่มจากนีนาน่าในขณะที่อีกทีมจะเดินทางจากโนมเพื่อไปเจอพวกเขา จุดนัดพบอยู่เกือบครึ่งทางที่เมืองนูลาโต เซปาล่าถูกเลือกให้เดินทาง 645 กิโลเมตรในการไปรับและกลับมาที่โนม แต่หลังจากที่เขาออกเดินทาง ได้มีการตัดสินใจให้เพิ่มจำนวนทีมที่จะส่งต่อยาให้เร็วขึ้น โดยแบ่งเส้นทางส่งต่อออกเป็น 48 กิโลเมตร เขาไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งเกือบจะทำให้โนมถึงจุดจบ เซปาล่าและรถลากเลื่อนของเขาวิ่งอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยตัดระยะข้ามนอร์ตันซาวซึ่งเป็นทางเข้าทะเลแบริ่งที่อันตรายมากเนื่องจากน้ำแข็งมีการเคลื่อนตัว เขาเป็น musher เพียงคนเดียวที่กล้าใช้เส้นทางนี้ และมันช่วยประหยัดเวลาในการเดินทางได้ทั้งวัน ทีมของเขาประสบความสำเร็จในการข้ามพื้นที่ที่ไม่มั่นคงนี้ แม้อากาศจะเลวร้ายราวกับพยายามจะต่อต้านมนุษย์ก็ตาม เพราะในฤดูหนาวปี 1925 นั้นหนาวที่สุดในรอบ 20 ปีด้วยลมแรงที่ทำให้อุณหภูมิลดลงจนถึงลบ 73 องศาเซลเซียสในเวลานั้น เมื่อพวกเขาเดินทางได้ 275 กิโลเมตร เซปาล่ามั่นใจว่าเขาเหลือเพียงแค่ 80 กิโลเมตร ทันใดนั้น เขาเห็น musher อีกคนกำลังมีปัญหากับหมาของเขา เขามุ่งหน้าผ่านไปเพราะไม่อยากช้าลง แต่กลับได้ยินเสียงชายคนนั้นเรียกผ่านลมแรงและหิมะ เซรั่ม เซรั่ม เซรั่มอยู่กับผม กลับกลายเป็นว่า musher คนนั้นมาจากอีกด้านหนึ่งซึ่งเร็วกว่า เขาได้รับยามานานมากกว่า1วันเต็มก่อนกำหนดการเดิมของเขา และนั่นเป็นโอกาสอันดีที่เขาได้เจอกับเซปาล่าที่มีจุดหมายเดียวกับเขา เพราะหากพวกเขาไม่ได้เจอกัน ยาก็คงจะใช้การไม่ได้และทำให้โนมต้องเจอกับชะตากรรมที่แก้ไขอะไรไม่ได้ เซปาล่าได้นำยาจากชายคนนี้มา และหันหลังกลับ เมื่อถึงกลางดึก เขาต้องย้อนกลับไปตรงที่ที่อันตรายที่สุดของการเดินทาง เขาให้สุนัขและตัวเองได้พักผ่อนสักพัก เพื่อตัดสินใจว่า เขากล้าที่จะข้ามนอร์เวตันซาวอีกครั้งหรือไม่ ลมพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ และพายุหิมะก็เริ่มก่อตัวตอนที่เซปาล่าเดินทางผ่านซาวไปได้ครึ่งหนึ่ง เขากลัวว่าตัวเองจะหลงทางและติดอยู่บนแผ่นน้ำแข็ง แต่โทโก้ สุนัขนำทางที่เขาเชื่อใจมีประสาทการดมกลิ่นที่ดีเยี่ยม และได้ทำการนำทีมได้สมบูรณ์แบบอย่างที่เคยเป็นมา ทันใดนั้นเซปาล่าได้ยินเสียงที่เป็นลางไม่ดี สิ่งที่แย่ที่สุดก็เริ่มเกิดขึ้นแล้ว น้ำแข็งที่อยู่ใต้พวกเขากำลังเคลื่อนตัว ถ้าน้ำแข็งเริ่มกลายเป็นแพทั้งทีมจะต้องหล่นไปในทะเลเปิด เขาไม่รู้ว่าอีกไกลแค่ไหนกว่าจะออกจากพายุหิมะ และไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลย แต่เขาเชื่อใจสุนัขของเขาโดยเฉพาะโทโก้ พวกเขาจึงเดินหน้าต่อไป เสียงน้ำแข็งลั่นเลวร้ายขึ้นเรื่อยๆ แต่เซปาล่าก็ยังตั้งใจไปจากที่นี่พร้อมกับลมหายใจของเขา และเขาก็ต้องประหลาดใจตอนที่จู่ๆม่านน้ำแข็งก็หายไป และเขาก็ได้เห็นชายฝั่ง พวกเขาทำสำเร็จ แต่เส้นทางยังอีกยาวไกลกว่าจะถึงจุดหมาย พวกเขามาถึงที่พักข้างทางอีกฝั่งหนึ่งของนอร์ตันซาวและพักผ่อนสำหรับการเดินทางอีก 4 ชั่วโมงให้หลัง โทโก้ สุนัขผู้มีความมุ่งมานะมาตลอดได้นำทีมของพวกเขาเดินหน้าต่อไป และมุ่งหน้าไปยังภูเขาแมคคินลีย์พวกเขาปีนเขาโดยมีระยะทางรวมถึง 13 กิโลเมตรด้วยกัน ในที่สุดรถลากก็เดินทางมาถึงเมืองโกโลวิน ซึ่งเป็นที่ที่จะต้องเจอกับ musher คนต่อไปเพื่อส่งต่อยา โดยรวมแล้วทีมของเขาได้เดินทางถึง 420 กิโลเมตรใน 5 วัน และได้เอาชนะรถลากอื่นได้อย่างขาดลอย ความยุติธรรมเรียกร้องให้โทโก้รับเกียรติสำหรับความพยายามอย่างกล้าหาญแต่ในความเป็นจริงนั้นแตกต่างออกไปโค้งสุดท้ายที่มีระยะมากกว่า 80 กิโลเมตรเป็นของกุนนาคาเซนและบอนโต้สุนัขของเขา อันที่จริงแล้วคาเซนสมควรจะเดินทางเพียงแค่ครึ่งทางเท่านั้น แต่เขาได้มาถึงจุดผลัดเปลี่ยนเร็วเกินไปและทำให้เขาเห็นคนผลัดเปลี่ยนกำลังหลับอยู่ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเขาตัดสินใจเดินทางต่อและส่งยาด้วยตัวเองบอนโต้เองก็ดูเหมือนจะไม่ขัดอะไรเพราะมันยังคงมีพละกำลังเต็มเปี่ยมแม้จะผ่านการเดินทางอันยาวนานท่ามกลางพายุและอากาศหนาวดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลา 5:30 ของวันที่ 2 กุมภาพันธ์ยาก็มาถึงที่โนมและพร้อมใช้งานในอีกไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น ประชาชนต่างยินดีปรีดาและต้อนรับคาเซนกับบอนโต้อย่างครื้นเครงไม่นานนักชื่อเสียงของพวกเขาก็โด่งดังไปทั่วเมืองรวมถึงในอลาสก้าทำให้ทีมของเขาเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศแม้ว่าทุกทีมจะได้รับรางวัลกับคำชมเชยจากประธานาธิบดีแต่ชื่อเสียงของบอนโต้นั้นโด่งดังไปไกลกว่านั้นมันได้รับกุญแจรูปกระดูกของลอสแองเจลิสทำเป็นรูปปั้นในนิวยอร์กและแม้แต่ถูกทำเป็นภาพยนตร์ด้วยแถม 70 ปีหลังจากนั้นดิสนีย์ก็ได้สร้างการ์ตูนที่มีพื้นฐานจากเรื่องจริงนี้ โทโก้ก็ได้รับความสรรเสริญด้วยเช่นกันแต่บทบาทของมันก็เป็นที่รู้จักในนามนักส่งเซรุ่มที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางนักเซปาล่าและสุนัขนำทางของเขาเดินทางข้ามรัฐหลายรัฐในปีต่อมาซึ่งได้รับคำชมจากผู้คนทั่วทุกหนแห่งที่ไปในที่สุดพวกเขาก็ตัดสินใจอยู่ในเมนเมืองโปแลนด์สปริงซึ่งเป็นที่ที่เซปาล่าได้เปิดคอกสุนัขไซบีเรียนฮัสกี้ที่นี่โทโก้ได้อาศัยอยู่โดยได้รับความรักและความเคารพจนกระทั่งจากไปในปี 1929 3 ปีหลังจากนั้นเลออนฮาร์ด เซปาล่าได้ขายคอกสุนัขของเขาและกลับไปที่อลาสก้าเพื่อเข้าแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวในฐานะของคนขับสุนัขลากเลื่อนและทีมของเขาก็ได้รับเหรียญเงินในฐานะที่เขาเป็นนักขนส่งเซรุ่มที่ยิ่งใหญ่เขาได้กล่าวไว้ว่าเขาดีใจที่ทุกอย่างเกิดขึ้นในแบบที่มันเกิดแต่สิ่งเดียวที่เขาเสียใจคือโทโก้ไม่ได้ถูกยอมรับว่าเป็นฮีโร่ที่แท้จริงของการเดินทางครั้งนี้แน่นอนเขามีความสุขที่ได้รู้ว่าเมื่อเวลาผ่านไปในที่สุดสุนัขแสนกล้าหาญก็ได้รับคำชมเชยที่คู่ควรกับมันโดยไม่มีใครเหมือนและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด